แอมแอมก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแล้วก็เลือกไปทั้งหมดเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กดทุกอย่างเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เซนครับ Official
โอเคเออเราวางไว้ตรงเออตรงนี้แล้วกันชึบเฮ้ยเหนื่อยเหลือเกินย้ายบ้านของคุณผบเนี่ยท่านผบโอ้ยเหนื่อยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยผบครับเอ้าเดี๋ยวเอ้ายายได้ผีไปไหนอะ
อ๋อก็จะขนร้านไปขนของไปเปิดร้านใหม่อ่ะ
โอ้เปิดร้านใหม่เหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ร้าน ร้านขนมปังของเธอนะ
เออใช่ไง
เออว้าดีขึ้นโอเคโอเคนั่นเจอกัน
เออเออ
โอ้อะไรวะเนี่ยยายเด็กผีเราเปลี่ยนชื่อเขาดีกว่าเป็นยายเด็กขนมปังยายขนมยายขนมปังก็ได้ร้านใหม่ผบก็ซื้อบ้านใหม่ตรงนี้ข้างๆบ้านเป็นบ้าน modern คนหรูคนรวยเลยเรายังไม่ได้ซื้อเลยเลยเพิ่งติดหนี้เองเขาก่อนโถ่เอ้ยติดหนี้เป็นแสนเลยโอ้โหไอ้ไอ้งานวัดจอมปลอมเราจับได้แล้วจะได้เงินคืนผบครับเออเหลือเยอะไหมครับเนี่ย
และเท่าที่เห็นน่ะ
เท่าที่เห็นเราครับผบมาเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยเออท่านผบครับแล้วเราเริ่มจากเออเราเริ่มจากอันไหนดีครับท่านผบ
เราเริ่มจากโซฟาก่อนไหม
โซฟาเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยตอนนี้รู้สึกผมไอ้ผมเหนื่อยครับเออไม่เป็นไรหรอกไปเออยกครับท่านผบเออเชื่อโอเคเอาไปในบ้านชั้นไหนครับชั้นหนึ่งชั้นสอง
เอาไปชั้นบนสองนั่น
ชั้นสองโอเคครับท่านผบท่านผบครับผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยครับท่านผบ
แต่ไม่
เออเออ
แต่ไม่
เออเออ
แต่ไม่ แต่ไม่
โอ้ย โอ้ยปวดหัว โอ้ยโอ้ยตกใจผบ
ว่าไง
นี่ผมเป็นอะไรไปครับเนี่ยเออ
นายเป็นลมน่ะ
เป็นอะไรนะครับ
เป็นลม
คนอย่างผมเนี่ยเป็นลมผมกินวิตามินซีเยอะนะครับเนี่ยสงสัยผมยกของหนักเกินไปโรงพยาบาลเขาเปิดแล้วเหรอครับคุณคุณผบท่านผบ
ใช่แล้วเปิดแล้วแหละ
อ๋อครับเออแล้วแล้วผมจะออกออกจากโรงพยาบาลยังไงครับเนี่ยอ่า
เดี๋ยวรอมาเดี๋ยวรอหมอมาก่อนแล้วกัน
อ๋อรอพยาบาลใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่หมอคงมาแล้วแหละ
เออเออเฮ้ย
อ้าว อ้าว สวัสดีค่ะคนไข้ ตื่นแล้วเหรอคะ
เออ ตื่นตื่นแล้วครับคุณคุณหมอ
อ๋อ
คุณคุณพยาบาล
แล้วอาการเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้รู้สึกว่า
ปวดหัวตรงไหนหรือเปล่า
ปวดหัวไหมครับค่อนข้างจะปวดหัวครับแล้วก็ต้องการหมอดูแลเออไม่ใช่ครับหมายถึงว่าค่อนข้างจะปวดหัวครับตอนนี้แล้วก็เออ นั่นแหละครับแต่ว่าก็หายดีขึ้นเยอะแล้วครับคุณพยาบาลขอบคุณมากนะครับ
อ๋อค่ะ แล้วตอนล้มแบบมีแผลถลอกอะไรตรงไหนไหมคะหมอจะได้ช่วยรักษา
มีแผลถลอกไหม ท่านผบครับผมมีแผลไหมครับ
ไม่มีนะฉันเช็คหมดแล้ว
เออคุณเช็ค
ค่ะ
ในคุณเช็คข้างในป่ะครับเนี่ย คุณเช็คในกางเกงในผม มันไม่เป็นไรครับช่างเถอะเออรู้สึกว่าจะไม่มีแผลครับมีแค่บอกว่าปวดหัวนิดหน่อยครับต้องการยาอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อค่ะ ถ้าหายดีแล้วก็เชิญไปรับยาช่องสองด้วยนะคะ
ช่องสองได้ครับเดี๋ยวผมลงไปนะครับท่านเอ่อคุณพยาบาล
อ๋อโอเคค่ะ
ครับ หุยท่านผบ
อืมว่าไง
คุณพยาบาลคนนี้สวยชะมัดเลยครับ
นายชอบเหรอ
เออก็นิดหน่อยครับเออก็นะครับ
อ้าวแล้วคนขายขนมปังคุณป้านายไม่ชอบเหรอ
เฮ้ยคุณผบบ้าป่ะครับเนี่ยผมไม่ชอบหรอกโอ้โหยายเด็กผีนั่นน่ะยายมันมันเป็นเด็กเขาเป็นเด็กผีอะครับก็เป็นยายเด็กผีก็เป็นเด็กขนมยายยายขนมปังด้วยครับผมไม่ชอบหรอกครับอืม
เห็นตีกันทุกวันนึกก็เป็นแฟนกันสิ
บ้าครับหยอกกันประจำไม่ใช่แปลว่าต้องเป็นแฟนกันนะครับท่านผบเฮ้ย ชึบท่านผบครับผมว่าเราไปไปรับยาดีกว่าครับแล้วก็ไปจ่ายเงินเรียบร้อยผม
ได้ได้
เออรู้สึกว่าผมจะทำประกันไว้ใช่ไหมครับกับเอ่อสถานีตำรวจว่าทำประกันกับท่านผบไว้ว่าถ้าผมเจ็บล้มป่วยก็จะออกค่าฟรีใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่เดี๋ยวฉันจ่ายเอง
อ๋อขอบคุณมากครับท่านผบไปครับ เฮ้ยผมติดเงินท่านผบอยู่สองสามหมื่นผมยังไม่คืนเลยขอขอโทษนะครับท่านผบผมจะรีบคืนนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับท่านผบโอ้เออสวัสดีครับเออผมต้อง
อ๋อสวัสดีค่ะ
อ๋อรับยาเลยใช่ไหมครับโอเคครับอ่ะ
อ๋อใช่ค่ะอันนี้ค่ะ
อืมขอบคุณครับ
นี่ อ่าวันละขวดนะคะต้องกินเป็นประจำด้วยต้องตรงเวลาด้วย
อ๋อ โอเคครับวันละขวดโอเคผมเก็บก่อนโอเคครับเท่าไหร่ครับทั้งหมด
อ่าประมาณยี่สิบบาทค่ะ
เฮ้ยยี่สิบบาท
ขวดละ ขวดละสิบบาท
อ๋อขวดละสิบบาทเองสามสิบบาทไม่ใช่เหรอครับผมมีนี่อยู่
จ่ายละจ่ายละ
โอเคนะผมขอตัวลาไปก่อนนะเอ้ยขอตัวไปก่อนนะครับ
ค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะ
เฮ้ยแต่ว่า อ๋อแต่ว่าหมอชื่ออะไรเหรอครับ
อ๋อชื่อน้ำหวานค่ะ
ชื่อน้ำหวานโอเคครับอืมหอมหวานเลยครับเอ้าไม่ใช่ครับหมายถึงว่าไปก่อนนะครับคุณหวาน
<chuckles> ค่ะสวัสดีค่ะ
ผบไปเฮ้ยผมน่าจะขอคอนแทคเขานะครับแบบขอช่องการช่องทางการติดต่อขอเบอร์อะไรเงี้ยนะ
ว่าไง นายไม่ขอไลน์อะเซมี่
เอ้ยผมลืมไปครับตัวทีถ้าบอบอไปเฮ้ยรู้สึกว่ายายเด็กขนมปังยายขนมปังเขาบอกว่าเขาขายของแถวนี้นี่เขาเปิดร้านใหม่ไหนนะอืมเอ้านี่ไงท่านผบ อุดหนุนไหมท่านผบคุณอยากกินขนมปังไหม
ก็น่านะ
เออท่านผม
แล้วตังค์เหลือด้วยไหมเดี๋ยวฉันเรียกไง
ได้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  แอมยายเด็กผีอ่ะยายขนมปัง
อะไรเนี่ย
เออ เอ้ยทำไมเธอชุดแปลกๆเนี่ย เพิ่งเห็นชุดทำไมชุดเธอเปลี่ยนไปเนี่ย
อะ ก็วันก็เปิดร้านใหม่ก็ต้องแต่งตัวอะไรที่มันแบบว่าใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่งตัวใหม่เฮ้ยแต่เหมือนญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยรู้สึกว่า
ฮะก็เปิดร้านใหม่ไงเออ
อืมนี่ขนมปังเหรอเอ้ยฉันเอาผบเรียกผมหน่อยสิครับผบ
ได้ได้ฉันเรียกไง
เอาเอามันมันเรียกว่าอะไรอ่ะเอาสองบ้องอ่ะไม่ใช่เออ
บ้องอะไร
ใจเย็นใจเย็น
สอง
อ่ะ
สองปังอ่ะสองปังอ่ะสองชิ้นอ่ะสองชิ้นสองชิ้น
ฮะ สองปังสองชิ้นเหรอสองชิ้น
ใช่ขนมขนมปังไออเมริกาของสองชิ้นอันที่มันยาวๆอ่ะขนมปังอเมริกายาวๆอ่ะเฮ้ยนี่ไงเอามันเล็กนิดเดียวเองไม่ยาวเลยอันนี้แหละอันนี้ก็ได้ผบครับจ่ายเงินได้หน่อยครับผบ
เอออ่าแบบนี้ปะ ฮะ อ่าอันนี้อันนี้ชิ้นละยี่สิบนะเพราะมันมีไส้ข้างในอ่ะ
ไส้อะไรอ่ะเนี้ย
หรือเอาแบบธรรมดาหรือเอาแบบไง
เอา เอาไส้ไส้หมา <laughs> มีไหม
ใจเย็นใจเย็น
นายดีๆสิ คือนายจะซื้อของก็ซื้อของมันดีๆหน่อยเข้าใจไหม
เอา อ๋อโทษโทษโทษเอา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 ไส้เนยอ่ะเอาไส้เนยธรรมดาทานเนยธรรมดาใช่เนยกรอบอ่ะ
ไส้เนย อ๋อเนยใช่ไหมโอเคแป๊บนึงนะสักครู่เออ
ใช่แล้ว มัน เออมีที่กินไหมอ่ะเก้าอี้อะไรเงี้ยตรงโต๊ะวางอ่ะ
ก็อืมนั่งตรงข้างฮะ
เฮ้ยตรงนี้ไง ข้างในได้ไหมนั่งข้างในได้ไหมอ่ะ
ข้างในเหรอจะไหวเหรอ
อืม อ่ะวางได้ไหมวางได้ไหมวางตรงนี้ได้ไหม
เออเออ
งอนได้ไหม
เออมันไม่ได้อะมันที่มันเล็กเกินอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้อ่ะ
อ๋อโอเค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 อะไรอยู่วะเนี่ยอันนั้น
เอ้ย
ข้างๆร้านผลไม้มันจะมีอยู่โต๊ะนึงอ่ะนั่นไปไว้มันให้ใช้ไปไว้ตรงนู้นนะ
อ๋อโอเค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 ได้ได้ได้
ทำเสร็จแล้วบอกนะไปท่าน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 ผบครับไปท่านผบครับวันนี้เออผมลืมถามเลยครับท่านผบเอองานสำหรับเด็กนักเรียนตำรวจต้องทำอะไรบ้างเหรอครับ
ก็เดินลาดตระเวนเหมือนเดิมนั่นแหละ
ลาดตระเวนหรือแล้วครับเหมือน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 รปภเลยป่ะครับเนี่ย
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีภารกิจอะไรเดี๋ยวฉันจะบอกอีกที
อ๋อโอเคก็คืองานเหมือนเดิมใช่ไหมครับแต่ว่าเพิ่มเติมคือมีแบบว่ามีเพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยใช่ไหมครับหรือว่างานแบบทำภารกิจเหรอโอเคท่านผบครับเนี่ยมาครับมานั่งครับ
ใช่
นั่งนั่งทางขวาสิครับท่านผบได้เออนั่งคุยกันผบครับ ผมคิดว่าผมจะลองผมอยากลองจีบเออคุณหวานนะครับคุณผบ
อืมก็น่าสนใจนี่นี่
คุณคิดว่ามันโอเคไหมครับท่านผบ
ลองดูแซมมี่
เฮ้ยผมว่านะต้องเริ่มจากการแบบว่าลองเขาว่างแล้วกันนะเออแล้วก็แบบลองจีบอะไรเงี้ยนะ
มาแล้วขนมปัง
โอ้ยมาเสียบรรยากาศจริงเลยกันโรแมนติก
เอออันนี้อันนี้นะคะแล้วก็มีน้ำด้วยแป๊บนึงเดี๋ยวสูบน้ำ
เฮ้ยมีน้ำด้วยว่ะท่านผบ
แฮม
ว้าว
น้ำเลยนะคะ
โอ้เท่าไหร่
อืมน้ำเปล่า
น้ำใสไหมคะ
ใสมากเลยนะเปล่าใสมากๆเลยเนี่ย
น้ำเปล่า
อืมโอเคถ้างั้นก็เชิญทานให้สบาย
อืมท่านผบผมกินก่อนนะครับ
ได้เลย
ค่ะ
อืมท่านผบครับขนมปังร้านยายเด็กยายเด็กนี่ก็อร่อยเหมือนกันครับเนี่ยอร่อยนะ
อืม อืม อืมอืมอร่อยใช้ได้เลยล่ะ
โอ้ยผมกินนะผมกินยาก่อนแล้วกันนะครับโอเควางชุบผมกินก่อนนะท่านผบ โอเคเรียบร้อยอุ้ย ยาหวานมากเลยครับหวานเหมือนคุณหวานเลยอ่ะท่านผบอ่ะฮิ
ใจเย็นๆไม่ได้
หยอกเล่นหยอกเล่นนะท่านผบโอเคผมกินแล้วโอเคท่านผบครับยังไงเดี๋ยวผมตามไปทีนะครับผมขอ ดูอะไรแถวนี้นิดหน่อยแล้วผมค่อยตามไปนะครับท่านผบ
ได้เลยแซมมี่เดี๋ยวฉันไปรอที่สอนอ
ไว้เจอกันครับท่านผบ
เจอกัน
มาสวัสดีครับเราเริ่มจะคุยกับคุณหวานยังไงดีนะคิดไม่ออกเลยอ่ะ เอาเป็นเอ้ยเอาเอาเฮ้ยขอโทษครับที่เดินชนเออขอโทษครับที่ชนเดินชนอะไรล่ะอ๋อนี่คุณ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยขอขอโทษ โอ้ขอโทษ
คุณหวานนี่
อ้าว อ้าว นี่คน คุณคนไข้เมื่อกี้นี่คะ
ใช่ครับเออพอดีว่าเออใช่ไหมครับเอาเป็นว่าผมขอถามอะไรคุณหวานหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ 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 ได้ค่ะ
คุณหวานชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อืม น่าจะเป็นเค้กนะคะ
เค้กเหรอครับ โอ้ผมนี่ทำเค้กเก่งมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ความจริง
อ๋อจริงเหรอคะ
ความจริงเราทำเค้กไม่เป็นเลยเขาก่อนทำเคยทำไม่รอบนึงเออช่างมันเถอะ แล้วคุณหวานชอบกินน้ำอะไรไหมครับพวกแบบสตรอเบอรี่โยเกิร์ตอะไรนี้ไหมครับชอบกินน้ำอะไรไหมครับ
ชอบกินน้ำส้มค่ะ
น้ำส้มเหรอครับโอ้โหเหมือนเราเลยเรากินน้ำส้มเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหสงสัยใจตรงกันโอเคเออ
ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
ไม่มีอะไรครับผมคุยกันเดียวครับเออแล้วคุณหวานชอบแบบว่า
อ๋อ
ชอบไปเที่ยวข้างนอกไหมครับหรืออะไรไหมครับอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ไม่ค่อยเที่ยวค่ะ ส่วนมากแบบจะทำงานมากกว่า
อืมทำงานเหรอครับอืมเออโอเคครับแล้วคุณหวานมามาอยู่เมืองนี้ได้นานหรือยังครับ
อ๋อ พอดีเพิ่งย้ายมาค่ะ หวานมาฝึกงานที่นี่
อ๋อมาฝึกงานเหรอครับโอ้โอเคครับนั้นเอาไว้เจอกันนะครับเดี๋ยวว่างผมจะแวะไปหาบ่อยๆนะครับคุณหวาน
ใช่ค่ะ ค่ะเจอกันค่ะ ค่ะ เจอกันค่ะดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ครับเจอกัน ครับผมวิดูแลตัวเองด้วยเวลเขาเป็นห่วงเราแน่เลย วิเขินจังเขาเป็นห่วงเราด้วยแหละ เฮ้ย ยายได้พี่ ฉันฝากที่หน่อยบายบาย
อะไรเนี่ยมา
ฝากทิ้งหน่อยแล้วแล้ว
ถังขยะอยู่ข้างๆร้านทำไมไม่เอามาไปทิ้ง
แล้วเนี่ยไอ้แก้วแก้วบนโต๊ะอย่าลืมไปเก็บนะเว้ยตรงนู้นน่ะเขาจะไหมยายเด็กขนมปังยายขนมปัง
เอ้ยฉันรู้หน้าที่เองน่ะอย่ามาพูดน่ะอะไรพูดอะไรอะ
ไว้เจอกันยายขนมปังเฮ้ย คุณหวานเฮ้ยเฮ้ยคืนนี้นอนไปฝันคิดถึงแน่เลยอืมเฮ้ยแต่ถึงเวลางานแล้วสิเฮ้ยท่านผบยืนข้างหน้าด้วย ไอ้จองเขาคงไม่เห็นเราหรอกโอ้ ท่านผบ เออท่านผบครับ
ว่าไง
เออ ผมต้องทำงานเลยใช่ไหมครับท่านผบหรือว่าให้ผมพักก่อนครับพอดีว่าผมปวดหัวจังเลยครับวันนี้ ผมขอพักสักวันได้ไหมครับท่านผบอีกวันหนึ่งนะ
งั้น อ่ะอ่ะงั้นไปพักผ่อนไปฉันเป็นสาเหตุที่ทำให้นายนั่นด้วยแหละ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ความผิดผบครับแต่ผบเอ่อเก็บบ้านหมดแล้วครับหมายถึงว่าย้ายของเข้าบ้าน
ใช่ใช่เสร็จหมดแล้วแหละ
อ๋องั้นไว้เจอกันนะครับท่านผบผมขอทำขอตัวไปทำเค้กจีบคุณหวานเอ้าไม่ใช่หมายถึงว่าผมขอตัวไปทับไปพักผ่อนก่อนนะครับท่านผบ
เออได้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 
ไว้เจอกันครับ เฮ้ย
เออโชคดีโชคดี
ไปเปลี่ยนชุดแล้วไปซื้อของตลาดเค้กต้องใช้อะไรบ้างนะน้ำตาลหนึ่งเอ่อ เอ่อนมหนึ่งใช่ไหมนมหมอนมไม่รู้จะซื้อตรงไหนดีอะรู้สึกตลาดไม่ค่อยมีเฮ้ยไปขอยายขนมปังดีกว่ายายเด็กขนมปังเออ แล้วก็นมหนึ่งใช่ไหมเค้กแล้วก็ข้าวสาลีไปซื้อตลาดแล้วกันนะอะไรอีกเออช่างมันเถอะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันอันนี้เนี่ยนี่เนี่ย ชึบชึบโอเคเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยเฮ้ยนี่พระอาทิตย์ตกตกเย็นแล้วนี่หว่าเย็นแล้วเนี่ยโอเคเอายาเก็บไว้ในนี้ก่อนเอาเงินไปด้วยนิดนึงโอเคไป เฮ้ยเอายาไปด้วยดีกว่าสักอันหนึ่งเผื่อไว้กินอะไรข้างนอกเออเดี๋ยวดึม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 ดึมฮ่าไปซื้อน้ำตาลไปขอนมยายเด็กขนมปังแล้วก็ต้องซื้อข้าวสาลีโอ้ซื้อหลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ย ถึงตะดึงตะดึงเฮ้ยนั่นมันยายเด็กขนมปังนี่ยายขนมปัง ยายขนมปัง
ฮะอะไรอ่ะ
เอ้ย วันนี้หน่อยฉันขอนมเธอหน่อยดิ
เฮ้ยนายมันโรคจิตจังเลยมันอยู่ดีๆมาพูดอย่างนี้เนี่ยนะ
ไม่ใช่นมเธอไปถือว่านมที่เป็นกระป๋องอะนมถังอะ
นมถังเหรอ
ใช่แล้วซื้อต่อได้ไหมอะ
นายทีหลังอะนายพูดมันแบบพูดจาให้มันแบบว่า
เอ
เข้าใจหน่อยได้ไหม
อฉันขอโทษเอาเป็นว่าฉันขอนมถังได้ไหม
โอ้ กี่ถังอะ
ถังนึงอ่ะฉันไปทำเค้กกินเออไม่เป็นไรอ่ะฉันว่าจะไปดื่มนมอยากฉันอยากกินนมสดอะไรเงี้ยเฮ้ยเด็กผีไม่ใช่ดื่มนมปังเธอทำเค้กเป็นด้วยเอาเอามาเอามาเอาเอาเอามาใหม่เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวมาเลย
ถังนึงเหรอ เอาไป อืม
เฮ้ยเด็กขนมปังเธอทำเค้กเป็นด้วยเหรอในเตาอบอ่ะข้างหลังอ่ะหรือว่าเป็นสูตรเบเกอรี่ของเธอ
ของฉันทำไมหรอมีอะไร
สูตรใหม่เหรอ ฉันขอสูตรฉันขอสูตรได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องมายุ่งนะ อะไรของนายเนี่ยฉันกำลังแบบนั่งรอเตาให้มันไอ้นี่
ได้ไหม เออไม่ขอก็ได้โอเคโอเคอันเท่าไหร่อ่ะถังนมเมื่อกี้กี่กี่เหรียญ
อ่ะ เออสิบบาทเอามา
สิบเหรียญเลยเหรอแพงจังอ่ะ
อืม อ้าวฉันอุตส่าห์ไปซื้อข้างนอกมาไม่ได้ไปซื้อที่นี่นะจ๊ะ
สองสามสี่ห้าฝากห้าก่อน เดี๋ยวฉันมาจ่ายเพิ่มถ้าฉันเงินพอเดี๋ยวฉันไปซื้อของที่ตลาดแป๊บนึงนะ
เออเออก็ได้อืม
บ๊ายบายเฮ้ย
อืมโชคดี
แล้วคุณหวานไปไหนวะเนี่ยคุณหวานยังอยู่ไหมนะเลิกงานหรือยังนะส่องก่อนไม่น่าจะอยู่แฮะเฮ้ยเออ คุณลุงครับ
โอ้ว่าไงมีอะไรเหรอ
ผมพอดีว่าจะซื้อน้ำตาลนะครับก้อนเท่าไหร่ครับ
โอ้โอ้สองก้อนหนึ่งเหรียญนะนะเอากี่ก้อนดี
เอาสี่ก้อนครับ
เออสองเหรียญจ่ายมาสองเหรียญ
อันนี้ครับหนึ่งสองอ่ะสี่ก้อนครับผมขอสี่ก้อนครับ
เอาไปเอาไปเอาไปนี่นะสี่ก้อนนะโอเคงั้นขอบคุณมากนะที่อุดหนุนขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับลุง ต่อไปซื้อข้าวสาลีกับคนนี้สินะชึบอะชึบอะชึบเออเออชึบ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 เออสวัสดีครับคุณพี่พอดีว่าผมต้องการข้าวครับสักหนึ่งแพ็คแพ็คเท่าไหร่ครับ
เออหนึ่งแพ็คเหรอน้องชายแพ็คละเก้าบาทนะสนใจไหม
เออสนใจครับแพ็คละเก้าบาทใช่ไหมครับ
ใช่แล้วนะแพ็คละเก้าบาทสนใจไหม
เออสนใจครับอ่ะนี่ครับเก้าบาทครับผม
เออขอบคุณมากๆเลยนะไม่ใช่เก้าบาทสิเก้าเหรียญต่างหากนะโอเคอันนี้ไปข้าวสาลีนะเออว่าแต่เอาไปทำอะไรเหรอ
เอาไปจีบผู้หญิงครับ
เออเด็กสมัยนี้เอาข้าวสาลีไปจีบผู้หญิงแล้วอย่างนั้นเหรอ
ไม่ครับเอาไปทำขนมปังไอ้ทำเค้กครับแล้วก็ไปจีบผู้หญิงครับ
โอ้อย่างนี้นี่เองโอ้เก่งมากนะขอให้จีบได้นะเจ้าหนุ่มนะโอเคนั่นเดี๋ยวฉันมาฉันจะไปหาข้าวเพิ่มนะเดี๋ยวฉันมาแล้วกันนะ
ครับผมแล้วแต่คุณเลยครับเฮ้ยเอ้าเออเมื่อกี้คุณให้ให้จอบนี่ผมมาด้วยอ่ะผมเอาคืนครับจอบเนี่ยผมไม่ต้องการครับไปฮะเฮ้ยไปจีบเฮ้ยโอ้ยายขนมปังขนมปังตั้งเหมือนกันนะเนี่ยดังมาถึงตรงนี้เลยมีคนซื้อมามาตั้งทิ้งไว้ด้วยโอเคอืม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 จะทำเค้กกันสีหน้า
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายตำรวจ
เฮ้ย ว่าไงมีอะไรเหรอ
มานี่เลย อีกห้าเหรียญเมื่อไหร่จะคืน
เอ้ยเดี๋ยวฉันมาคืนได้ไหมอ่ะพอดีว่าฉันไม่ได้เอาเงินมาเงินไม่พอจริงจ่ายตลาดหมดแล้วฉันทำเค้กอ่ะฉันจะลองทำเค้กดูวันเนี้ย
เออรีบเอามาคืนแล้วกัน
ได้เลยเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวฉันไม่ได้ทุนคืนอีก
เฮ้ย เฮ้ยแล้วทำไมคุณหวานไปอยู่ข้างหลังบ้านร้านเธออะ นั่นน่ะข้างหลังอ่ะ
อะไร
คุณหวานอ่ะ
ทำไมหรอ
เขาทำอะไรอ่ะ
เขาก็มากิน
ขนมปังเหรอ
เขาก็อืมทำไมหรอมีอะไร
ไม่มีอะไรฉันไม่มีอะไรฉันฉันไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณหวานนั่งอยู่นั่นไงเฮ้ยไอ้นี่ไปทำเค้กดีกว่าแล้วก็มาจีบคุณหวานไอ้ฮีไอ้ฮีคุณหวานก็จะแบบประมาณว่า
อะไร
คุณแซมคะเออฉันก็ชอบคุณแซมเหมือนกันนะคะโอ้ไม่เป็นไรครับคุณหวานผมก็ยินดีเหมือนกันนะครับโอ้ยเรานี่เอ้ยฉลาดจริงๆเลยทำเค้กจีบผู้หญิงก็ทำเพื่อแล้วเออต้องเริ่มจากการเอาน้ำตาลใส่หม้อเออเอ้ยไม่เข้าอีกอ่ะ เออชุบอ่ะชุบอ่ะชุบใส่เข้าไปเอาข้าวไปอบอ่ะข้าวอบเข้าไปชุบโอเคข้าวอบแล้วก็เออใส่นมใส่ขนมเข้าไปใส่นมไปชุบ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 
อ้าวสวัสดีค่ะคุณหวานนี่ค่ะสำหรับขนมปังแล้วก็ขนมเค้กนะคะ
เออเออสวัสดีค่ะ โอ้โหขอบคุณมากค่ะ
ค่ะเออ
โอ้น่ากินจัง
เออนี่นี่เดี๋ยวขอถามหน่อยได้ไหมคะคือคุณหวานรู้จักเอ่อไอตำรวจไอตำรวจแซมไหมคะ
อ๋ออ๋อคุณแซมมี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อพอดีเมื่อเช้าเขามาเป็นคนไข้ที่โรงพยาบาลนะคะ
อืมเออ แนะนำคุณหวานไว้ก่อนนะคะก็คือเออ ไอไอยายตำรวจนั่นมันนิสัยไม่ดีนะแล้วก็ ชอบเอาเปรียบด้วยผู้หญิงอ่ะ ไม่รู้ว่าชอบเอาเปรียบผู้หญิงแล้วก็ชอบขี้โม้ชอบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะคุณหวานต้องระวังด้วยนะคะแล้วอีกอย่างเขาเจ้าชู้ด้วยนะ
โอ้จริงเหรอคะโอ้ไม่รู้มาก่อนเลยโอเคค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะระวังตัวไว้แล้วกัน
ใช่ ถ้างั้น ค่ะ ถ้างั้นไปก่อนนะคะโอเคค่ะขอเชิญทานให้อร่อยนะคะค่ะไปแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ อืม
เฮ้ยเค้กเราเสร็จแล้วแต่ค่อนข้างจะดำหน่อยๆนะแต่ไม่เป็นหรอกมันก็แค่ไหม้เองอะเนาะโอเคเอามาเค้กมานี่อ่ะชึบชึบโอเคเรียบร้อยไปเค้กดำของเราดำเหมือนไม่ใช่จิตใจจิตใจเราไม่ดำสิเออเฮ้ยมือเลยเนี่ยอุ้ยคุณหวานเขากลับหรือยังอ่ะต้องรีบไปก่อนเร็วๆก่อนที่เขาจะกลับเมืองของเขาไปรีบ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 ไปอุ้ย เจอคุณหวานแล้วโอเค อืมอ่ะอ่ะโอเคปากไม่เหม็นโอเค เออคุณหวานครับอุ้ย
เออเออเออสวัสดีค่ะคุณแซม
นี่เค้กใครเหรอครับเนี่ยคุณหวาน
อ๋อเค้กที่คุณปาเอาให้ค่ะ
เฮ้ยเค้กขนมปังแกมาชิงหน้าฉันเหรอ
ค่ะ
คุณหวานครับผมมีเค้กมาให้เหมือนกันครับคุณหวานนี่ครับเค้ก
โอ้
เป็นไงครับน่ากินไหมครับคุณหวาน
เออก็โอ้โหโอ้น่ากินมากเลยค่ะคุณแซม
เป็นไงล่ะผมบอกแล้วหวานน่ากินใช่ไหมครับมันอาจจะดำนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับเอ่อมันดีใจมันกรอบอาจจะกรอบนิดนึงนะครับคุณหวานงั้นเดี๋ยวผมมานะครับผมไปหาผบก่อนขอขอขอทานได้อร่อยนะครับ
อ๋อ อ๋อได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จานเค้กฉันชนะแน่ยายเด็กขนมปังเฮ้ย ผบครับผบ
เออคุณปาคะ
คะ
คือหวานฝากเค้กไว้แป๊บหนึ่งได้ไหมคะพอดีหวานมีธุระอะค่ะ
อืม อ๋ออ๋อได้ได้ได้ค่ะได้อือหือ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
สีดำเค้กสีดำเลยเหรอนี่
อาชึมชึม คุณผบครับท่านผบ
อ่าว่าไง
ผมเอาเค้กไปจีบคุณหวานแล้วครับอืม
อืมก้าวมากเก่งมากมาก
เออผมกล้าผมเก่งมากเลยโอเคท่านผบเป็นไงครับผบผมเก่งไหมฮะเฮ้ยเดี๋ยวผม
ยอดไหน
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยทำไมเค้กเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมมานะครับเฮ้ยทำไมเค้กไปอยู่กับในขนมปังอะเฮ้ยคุณหวานไปไหนอะ
อะไร
ยายได้ผีเอา จะจะเอาเค้กของฉันไปไหนอะทำไมไม่ให้คุณไม่ให้คุณหวานอะที่ถืออะไหนถือดิ
ฮะ อะไร อะไรคุณหวานอะไรฮะ
อยู่ไหน เค้กฉันอยู่ไหนทำไมไม่ให้คุณหวานอะ
โอ้ยลบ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 โอ้โอ้ โห
อะไรเนี่ย
อะไรเอามาทิ้งไว้นี่แหละ
เอ้ยทำไมทิ้งอย่างเงี้ยเฮ้ยมันเปิดเปื้อนหมดแล้วเนี่ยทำไมถึงทิ้งอย่างงี้แล้วคุณหวานน่ะ
ทำไม อะไรเขาไม่เอาแล้วเขากลับไปแล้ว
โอ้กลับได้ไงเออ
อะไร นี่นะฉันจะบอกอะไรให้นะเทคนิคการจีบนายนี่มันไม่โอเคเลยฉันแอบมองไว้ตั้งนานแล้ว
จีบยังไงอ่ะ
หึ
จีบยังไง
โอ้ถ้าเป็นฉันนะฉันไม่จีบแบบนั้นหรอกแค่เอาดอกไม้แค่ดอกเดียวแค่นี้ไปจีบเขาเนี่ยมันจะยากตรงไหนฮะแล้วก็บอกความในใจเขาไปน่ะ
อ๋อ จริงเหรอ
ฮะ
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะไปบอกนี้แหละเฮ้ย
เออ โอ้โหฉันเค้กของนาย
คุณหวา นผมมาแล้วครับเฮ้ยคุณหวานคุณหวานครับคุณหวานอุ้ยมาพอดีเลย
เออ
คุณหวานครับเออไปไปทำอะไรมาครับเนี่ยฮะ
เอาไปเอาของมาค่ะพอดีลืมของไว้เออค่ะ
คุณหวานครับผมมีอะไรจะบอกครับคุณหวาน ผม ผมชอบคุณหวานครับคุณหวาน
เออ คือหวานรู้ตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่า
ฮะ รู้แล้วเหรอครับ
<chuckles> แต่ว่าหวานไม่ได้ชอบผู้ชายค่ะ
ฮะ คุณหวานครับผมถามจริงครับคุณหวาน <laughs> หวานไม่ใช่ชอบผู้ชายหรอครับเนี่ย
คือหวาน หวานชอบผู้หญิงค่ะ
เออ
ค่ะใช่ค่ะ
ช็อกเลยชอบผู้หญิง คุณหวานเป็นเลสเบี้ยนเหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ชอบคุณปามานานแล้วด้วย
อ่าคุณหวานเหรอครับชอบคุณปา จะร้องไห้ไอ้เหี้ยเด็กขนมปังแกนี่มันโอ้
ค่ะแต่จะรับไว้เป็นน้ำใจนะคะ
ผมว่า เออครับไม่เป็นไรครับคุณหวาน เออแล้วคุณหวานไม่บอกชอบคุณปาเหรอครับเนี่ย
เอ่อหวานคงบอกไปไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่า
ทำไมเหรอครับ
หวานจะต้องย้ายไปทำงานอีกเมืองหนึ่งแล้วค่ะพอดีว่าฝึกที่นี่มันสิ้นสุดเวลาแล้วแบบสิ้นสุดสัญญาแล้ว
อ๋อ อ๋อคุณหวานต้องไปแล้วใช่ไหมครับโอเคนะไม่เป็นไรครับนั้นคุณหวานผมขอบคุณมากเลยครับเราไว้สักวันหนึ่งเราก็ไปเป็นเพื่อนกันใหม่นะครับ <laughs> ไว้เจอกันนะครับคุณหวาน
ค่ะไว้เจอกันค่ะ
เฮ้ยยิ่งกว่านกยิ่งกว่าเขาบอกปฏิเสธก็คือการเขาชอบผู้หญิงด้วยกันโอ้ย พอบอผมนกพอบอ เอาละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับสำหรับเรื่องนายตำรวจกับเด็กขายขนมปังนะครับผมก็ใครชอบ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe อีกรอบนะครับกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป อี พี ต่อไปนั่นเองครับผมนะก็ขอบคุณน้องหวานมากนะครับโฟเจนซี่นะที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ขอบคุณมากนะครับสนุก
โฟเจนซ่าโฟเจนซ่า
สสนุกไหมน้องหวานสนุกไหมอี
จริง
พี นี้สนุกไหม
สนุกสนุกมากสนุกมาก
เออนะครับก็ขอบคุณน้องหวานนะครับแล้วก็ขอบคุณเคยะคุงแล้วก็ปาราเฟลอีกรอบนะครับที่มาเป็นเออเข้ามาทุกวันอยู่แล้วนะ อี พี นี้นะก็ก็ติดตามตอนใหม่นะผมสำหรับวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับสำหรับเรื่องนายตำรวจกับเด็กขายขนมปัง
มาทุกวัน
อี พี หน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
จ้า
กดไลค์ด้วยนะกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยบ๊ายบาย
อะไรเรา